โอ้ยบ่มีออกกล้องก็สร้างแล้วแม่ได้มือสิออกเนาะ
โอ้ยแม่ไม่โทรมาหาลูกแน่
แม่ โอ้ยมันสิได้โทษจะได้มันยากจังหัวสิบีออกจากกันนี่ได้ประมาณนั้นสี่ห้าโมงเช้าอยู่ดอก
โอ้ย
แม่ไม่มันได้มันได้ทางธูปแม่ไม่จุดธูปลองเบิง
ครับ
มันมาเจ็ดสามสามเจ็ดเต็มเต็มเลยในธูปอ่ะ
โอ้โอ้แทนที่จะตืดมาหาลูกหน่อยลูกจะได้โทรกลับไม่รู้เนาะว่าได้
โอ้ยเลขแม่มันบ่พลาดจังหวัดยังว่าแม่ละเงืดหลายอยู่เนี่ยแม่เงืดคัก
เออ ครับไอ เอฟ ซี บอกให้ตามให้หน่อยของแม่มันศูนย์เอ้ยหกศูนย์หกเนาะแม่เนาะ
อันอันแต่ว่าแม่ก็ปล่อยไปมือมือเลขออกนั้นหกหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกหก
ครับผม
มันมาออกหกหกสองโอ้ยก็บ่พลาดแต้มเดียวนี่
สิ
ถือกันทั่วอาณาจักรเลยล่ะ
<laughs>
<laughs> เสียดายให้
โอ้ยเสียดายนะแม่เนาะ
บ่เสียดายให้หมู่ได้นะเรียกตนซุ่มเพิ่นอยากได้สนอก
โอ้
แต่ว่าเจ็ดสามสามเจ็ดแม่บ่ได้ปล่อยหลายคนเพราะว่ามันสิออกแล้ว
ใช่ครับแล้วมันไม่ทันเนาะแม่เนาะ
ว่ามันบ่ทันปานใดแต่ว่าผู้อยู่นอกกันได้อยู่แต่ว่าดันไปซื้อเลขบ่กลับ
โอ้
เลยบ่ได้ไปขึ้นเจ็ดสามตัวเดียวอย่างเดียว
สามเจ็ดไม่เอา
สามเจ็ดบ่เอามันไปนับแต่ตัวเอื้อนผุนบัดนี้
โอ้ยเสียดายเนาะแม่เนาะ
เออแกเลยบ่ได้ซ้ำโอ้ยเจ็บคิงไปหลายเติบไปไว้งวดนี่ <laughs>
<laughs> แต่ไม่เป็นไรแต่ไม่เป็นไรครับแม่แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะแม่เนาะ
แม่บ่แม่มันให้ถืออยู่แล้วแต่เขาเอาบ่เป็น
ครับโอ้ยเสียดาย
แม่มันให้ถืออยู่แล้ว
ไม่ได้ลงช่องเนาะแม่เนาะ
เออ
มันแล้วมันไม่ทันจริงๆครับมัน
ช่วงไอ้ช่วงที่ซื้อท่านน่ะเจ็ดสามสามเจ็ดน่ะเขาโอนเงินไม่แม่สองสามคนนี่ล่ะ
มัน โอ
มาทักบุญน้ำก็บ่โอนหลายดอกผู้ละสี่ร้อยห้าร้อยก็สละ
้ ต่อไปสงสัยนี่ต้องโทรหาแม่วันสุดท้ายแล้วแหละนะผมว่าเนาะ
เอาแม่แม่แม่ก็นึกว่าแม่แม่แม่ก็ได้หกแม่ก็ได้หกหกอันศูนย์ได้หกศูนย์หกเต็มที่แล้วเนาะ
ครับ
แม่ก็นึกว่ามันมันสิบ่เข้าเลขตัวล่างอันเพิ่นสิดันมาให้ทั้งบนทั้งล่างไปความคิดเพิ่นเนี่ย
โอ้
ตอนนี้เขาเอาบ่เป็นบานนี่
ครับ
ได้ได้ขึ้นต้องวัดนั่นได้หกหกศูนย์หกศูนย์หกนั่นบ่
ครับ
บานนี้พ่อพ่อรอมือที่ออกมาให้ล่างอีกเนี่ยไม่ถึงถูกร้องมันจะได้จนเข่าเต็มๆเนาะ
โอ้เข้าเต็มเต็มเลยเนาะแม่เนาะ
โอ้ยเสียดายยังว่าเสียดายให้หมู่หลายๆคนน่ะนะผู้เพิ่นบ่มีน่ะอยากให้เพิ่นได้
แมนอยู่ครับแม่
แม่อันเสียดายอยู่เพราะว่ามีบ่ได้ได้ดอกเพิ่นมันวันพระเพิ่นจำศีล
โอ้ยภูมิ ภูมิบ้านแม่นี่เขาให้เลขแม่นเนาะแม่เนาะ
บ่รู้คือกันแม่ฮู้แต่ว่าถ้าแม่เฮ็ดหยังมันจะเป็นเลขเลยแหม
เออ
แม่ก็บ่รู้
ครับ จับอะไรก็เป็นเลขหมดเลยอย่างนี้เหรอครับคุณแม่ครับ
บ่หมายถึงว่าอันถ้าแม่ฝันถ้าแม่อีหยังจังเสียมันจะเป็นเลขแหม
โอ
มันจะบ่แม่นฝันเล่นฝันหัวหรือว่าฝันมารับจางจางที่นะความหมาย
้ ครับแม่
มันก็สิเป็นเลขที่นะตีเป็นเลขมันก็เป็นเลขไปเบิดที่แม่
โอ้แสดงว่า
บ่
เอฟ ซี แม่ก็ถูกกันหลายคนอยู่ด้วยใช่ใช่ไหมครับแม่ครับ
บ่ถือหลายดอกเพราะว่ามันมันได้เพราะว่าหกหกศูนย์น่ะมันไปเป็นหกหกสองเขาก็ล่มกันเป็นเล่าวคือกันล่ะ
แมนอยู่ครับแม่มันมาตัวเดิมเนาะ
เพราะว่ามันมาเก็บสามสามเจ็ดนี่มันมาได้รอรอชั่วโมงที่ออกแล้วเขาก็บ่ได้คิดว่าเออมันสิมาเข้าจ้อๆจังซี่นะก็ได้สองสามคนนี่ล่ะ
โอ้เป็นเลขทูบเหรอครับแม่
บ่ง่ายมาได้แต่เจ้าฮะ
เป็นเลขทูบเหรอครับ
เลขอันเอาแม่บ่เคยจุดจักเที่ยเกิดมาน่ะนะแม่แม่ได้ไปซื้อธูปไหว้พระเป็นตัวตามปกติแมันบ่
ครับ
นี่แม่ก็เลยมาเห็นไอ้ธูปที่มีตัวเลขน่ะมันเลยหลุดออกมาแม่ก็เลยเอ๊ะลองจุดธูปเบิ่งกันนะเสียงคายเบิ่งกันนะกะเทียเพิ่นให้โชคทางนี้ว่าซั่น
ครับ
แม่เลยจุดมันเลยเป็นนั่นเจ็ดสามหกแม่ลูก
อืมเจ็ด
แม่ก็เลยปล่อยไปหกสามอันหกเจ็ดอ้วนเจ็ดสามไปอีกที่แม่
โอ้ครับผม
หกสามก็เจ็ดสามแม่ปล่อยไปมันก็เลยเข่าสินะ
โอ้ได้วันสุดท้ายเนาะแม่เนาะ
โอ้ยได้ก็ได้ครับได้แน่ได้รอเลขที่ออกพอแห้งแล้วได้หาม่วงเศร้าพอแห้งแล้ว
โอ้สงสัยรอบหน้านี่รอบที่จะถึงนี่ต้องโทรวันเลขออกเนาะคุณแม่เนาะจะได้ใกล้ๆวันเนาะคุณแม่เนาะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่สิโทรยามใดแต่ว่า
แต่ว่าแต่ว่าหกหกบางคน F เอฟ ซี เขาก็ไปไปซื้อขึ้นซื้อลงบางทีเขาเขาก็ว่าเขาก็ได้โชคอยู่นะครับ
โอ้เขาก็ได้อยู่แล้วผู้เขาสลากซื้อขึ้นซื้อลงนะ
ครับ
แม่ก็บ่คิดว่ามันสิเป็นสองมาเนาะแม่ก็คิดแต่ว่ามันสิมาตุกเก่าว่าแต่มันบ่มาตุกเก่าเพิ่นบ่มาให้ดอกว่าซั่น
เออ
เพิ่นมาให้ตุกเก่าคักๆแน่ๆเนาะแม่ก็มั่นใจตัวบนพุ่นแล้วตัวล่างแม่บ่ได้มั่นใจจักหน่อยเด้
ครับอืม
ได้ได้จังมาออกล่างบัดนี้แม่
<chuckles>
เข้าทั้งหมดตัวถูกหลาย
ครับไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรครับงวดนี้เอาใหม่ครับคุณแม่ครับ
เอองวดนี้แก้มือไหมงวดนี้ละเสียมันเข้าสามตัวเลย
อืม แม่นบ่แม่
<laughs> โอ้ยบ่พลาดจักเที่ยแม่หลงเงินจะว่ามาแต่ทางใด
งวดนี้ ครับ
มันบ่พลาดจักงวดอีหลีเด้อลูกเดี๋ยวนี้
อืม ครับ อืม บ่พลาดจักงวดเลยเนาะ เสียดาย เสียดายเนาะ ไม่เป็นไรแม่เอาใหม่
บ่พลาดจักงวดอีหลีเด้อ
แต่ว่าวันนี้ยังไม่มีต่องวดใช่ไหมครับคุณแม่
บ่บ่ตูมัดก็บ่ทันมีบ่ทันได้ตั้งตูบ่ทันได้หยังเลย
เพราะเลขมันก็เพิ่งออกไปเมื่อวานเนาะแม่เนาะ
แม่ก็บ่ทันได้บ่ทันได้ตั้งหลักตั้งอีหยังเลยมื้อเช้านั่งสมาธิก็มีม่านมาผจญ
โอ้โห
<laughs> ม่านผจญน่ะตัวลูกเอิ้นตั้งแต่เด็กๆพุ่นอันมันบ่ฮู้จักว่าแม่อั่นอยู่ในห้องพระมันเลยเอิ้นมันเอิ้นอีหยังบุก็เลยออกเลยก็เลย
โอ้ อ๋อ ก็เลยไม่ได้เลขเลยใช่ไหมครับแม่
โอ้ย บ่แม่นบ่ได้ว่าหมายถึงว่ามันกำลังสิเข้าได้เข้าเข็มกำลังสิดีอะนะ
อ๋อ ครับผมครับผม
ก็เลยมากวนนะนะกวนสมาธิ
ครับ
ก็เลยบอกมื้อเช้าเลยว่าถ้าเอิ้นถ้ารู้จักว่าแม่มิดๆแล้วก็บ่ต้องเอิ้นฉันบอกบอกไว้
ครับ
บ่ต้องมาเอิ้นแม่แล้วให้แม่ลงไปข้างล่างก่อนจังเว้าสิเว้าหยังฉันดอกบอกน่ะ
อืม ถ้างั้นเดี๋ยวให้ เอฟ ซี พิมพ์รอไว้เนาะคุณแม่เนาะ ให้ เอฟ ซี พิมพ์รอเลขแม่สิบแปดงวดไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวลูกจะโทรตามคุณแม่อีกรอบนึงนะครับ คุณแม่เนาะ จะตามไปเรื่อยๆนะครับ
จ้า
เผื่อคุณแม่ได้ฝันมาแล้ว
จ้า
จะต่องวดให้ เอฟซีเนาะแม่เนาะ
งวด งวดสิมานี่สิให้เขาสามตัวเลยล่ะ
โอ้สาธุเนาะแม่ <laughs> อย่าได้รวยยกช่องเนาะแม่เนาะ ครับ <laughs> เอาขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณสำหรับแนวทางนะคุณแม่เนาะ
สิให้เขาสาม จ้า จ้า
ครับ เดี๋ยวจะโทรหาอีกนะครับ
จ้าจ้า
คุณแม่ครับ
จ้า
ครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับเนาะ ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ คุณแม่สิบแปดงวดนะครับ คือคุณแม่จุดธูปได้ประมาณสี่สิบโมง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนาะ ทางช่องมันก็ทำไม่ทันนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็ไม่ใช่ข้อแก้ตัวนะครับ เอฟ ซี ครับ แต่ว่าในออกช่องน่ะมันไม่มีนะครับ ก็ฟังจากคุณแม่แล้วกันเนาะ ครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สำหรับ เอฟ ซี ที่ตามคุณแม่ สิบแปด งวดที่โทรมาบอกว่าให้ตามให้หน่อยวันนี้ตามให้แล้วนะครับผม พิมพ์รอไว้นะครับ คลิปนี้ไม่มีตัวเลขนะครับผม ยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับ ถ้าถามว่าหลุดไหมงวดที่แล้วทางไม่ได้ทำในช่องก็ถือว่าหลุดนะครับ เอฟ ซี ครับ อ้าวยังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ